คุณเชื่อเรื่องวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์ไหม เพราะถ้าไม่เชื่อ ก็อย่าได้ไปลองไปแตะของของปู่โสม วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นอกจากความขลังของโบราณสถาน ที่นี่ยังเป็นที่มาของตำนานเฮี้ยน ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เทพารักษ์ผู้ปกปักสมบัติของชาติ ช่วงปี 2500 มีโจรแอบขุดกรุสมบัติในวัดนี้ ขโมยทองของโบราณไปจำนวนมาก แต่ไม่นาน หนึ่งในนั้นกลับมามอบตัว พร้อมคืนของ เขาบอกว่าช่วงฝันถึงชายแก่ตามหลอกทุกคืน และโจรอีกหลายคนก็มีอันเป็นไป บางคนเสียสติ บางคนตายแบบไม่มีสาเหตุ เล่ากันว่า ปู่โสมในตำนาน คือนายโสม ข้ารับใช้ใกล้ชิดขุนนางใหญ่ ตอนบ้านเมืองจะเสีย เขานำทรัพย์สินไปซ่อน และปิดปากคนที่รู้เรื่องทั้งหมด เหลือตัวเองเฝ้าทรัพย์ไว้คนเดียว สุดท้าย ตุยพร้อมกับสมบัติเหล่านั้น วิญญาณเขาจึงไม่มีวันจากไปไหน ทุกวันนี้สมบัติบางส่วนถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ แต่ก็ยังมีเสียงลือว่า ถ้าใครคิดจะขโมย หรือแตะของที่ไม่ควรแตะ ปู่โสมยังรอเอาคืนอยู่เสมอ อยากฟังตำนานเฮี้ยนๆ แบบนี้อีกไหม กดติดตามไว้ เพราะเรื่องหน้ามีคนตุยกลางพิธี